เชียงใหม่ร้อนฉ่า ประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนกำลังจับตา ทำไมบริษัทเดียวถึงได้รับงานจัดดอกไม้ในเชียงใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องราวเริ่มต้นจากดราม่าการเปลี่ยนสีประติมากรรมดอกไม้ในงานยี่เป็งที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์จนนำมาสู่คำถามที่น่าสนใจว่า แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นลองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์กันสักหน่อย การเปลี่ยนสีดอกไม้บริเวณเกาะกลางถนนจากสีสันสดใสเป็นสีดำทึมทำให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวางจนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมออนไลน์ ล่าสุดนายณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุล สส.เชียงใหม่ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีที่บริษัทเดียวได้รับงานจัดดอกไม้ในหลายๆงานของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ดอก งานสงกรานต์ งานยี่เป็ง งานของเทศบาลนครและอบจ.คำถามคือทำไมถึงเป็นบริษัทนี้ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจ สส.ท่านนี้ยังตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่ามีการทอนเงินให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องถึง 30% ของงบประมาณ หากเป็นจริงเงินจำนวนมหาศาลนี้หายไปไหน ลองคิดดูว่าเงิน 4.2 ล้านบาท สามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง เช่นซื้อรถขยะดีๆ หรือสร้างระบบประปาหมู่บ้าน ฝ้ายนันพัฒน์ ปฐมเดชพัฒน์คุณสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่เขต1ได้เปิดเผยข้อมูลลงงบประมาณเทศกาลยี่เป็งย้อนหลัง 3 ปีพร้อมวิธีการจัดซื้อจัดจ้างและบริษัทผู้ชนะการเสนอราคาซึ่งปรากฏในเอกสารที่เผยแพร่สจ.เอฟวิท วิชานนท์เกษตรสมาชิกสภาอบจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้เช่นกันโดยตั้งคำถามว่าเชียงใหม่กำลังเบ่งบานทำไมกลิ่นมันคุ้นๆ เคยมีการชี้แจงในที่ประชุมสภาอบจังหวัดเชียงใหม่ว่าการเลือกบริษัทนี้เป็นเพราะความน่าเชื่อถือและต้องทำให้ได้ตามเวลาจึงไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการ EBIDDING แต่ประเด็นสำคัญคือเหตุใดจึงใช้วิธีคัดเลือกตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง 2560 เพราะวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะกรณีที่งานมีความพิเศษ มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือมีข้อจำกัดทางเทคนิค แต่งานดอกไม้ยี่เป็งเป็นงานประจำทุกปี งานนี้เร่งด่วนหรือพิเศษตรงไหน วัสดุ เทคนิคหรือรูปแบบมีอะไรที่แตกต่างจากทุกปีจริงหรือ หรือแท้จริงแล้วเป็นเพียงงานซ้ำที่เลือกกันเอง และที่น่าสงสัยยิ่งกว่าในระบบ EGP ไม่มีรายละเอียดปริมาณงานหรือรายการจัดซื้อมีเพียงราคากลาง วันยื่นเอกสารและชื่อผู้ชนะเท่านั้น สุดท้ายสัญญาจ้างงานเป็นบริษัทเดียวกันทั้งอบจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ คำถามชวนคิด คุณคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ คุณคิดว่าการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้มีความโปร่งใสหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย